สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็จะเป็นคาบเพิ่มเติมนะคะ ของมสองทับหนึ่งเนาะ เรามาเริ่มกันเลย อันนี้นะคะ ฐานเป็นอะไรคะห้าคูณเจ็ดทั้งหมดยกกำลังอะไรคะ ยกกำลังสามอ่ะทีนี้ห้าคูณเจ็ดยกกำลังสามหมายความว่ายังไงห้าคูณเจ็ดเนี่ยที่เป็นฐานเนี่ยนะคะ คูณกันอยู่ทั้งหมดกี่ตัวคะอ่าสามตัว คูณไปนะคะมีอยู่สามตัว ทีนี้เราจะมาจัดกลุ่มให้มันดู นักเรียนดูห้าคูณห้าคูณห้าในนี้มีห้าคูณกันกี่ตัวคะสามตัวเราจะเขียนใหม่เป็นห้ายกกำลังสามทีนี้มาดูค่ะเจ็ดคูณเจ็ดแล้วก็คูณเจ็ดกี่ตัวคะสามตัวก็คูณกับเจ็ดยกกำลังสามทีนี้เรารู้มาว่าถ้าฐานเหมือนกันนะคะ สมมติเป็น a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n เราสามารถนำเลขชี้กำลังมาทำยังไงคะอ่าเอามาบวกกันได้ แต่นักเรียนสังเกตดูค่ะตัวนี้ฐานเป็นห้าแล้วก็ฐานเป็นเจ็ดเราสามารถเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ไหมอ่าไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราก็จะตอบไว้ที่ตรงนี้ห้าคูณเจ็ดเนี่ย ยกกำลังลบสองอันนี้ตัวตัวเนี้ยเป็นเลขชี้กำลัง แล้วตัวเนี้ยเป็นฐาน ถ้าครูเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแบบว่าเอาไม่อยากให้เลขชี้กำลังอ่ะติดลบ ครูก็จะเอามาลงมาข้างล่าง ก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วยห้าคูณเจ็ดยกกำลังสองอ่ะให้เราเห็นชัดขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งข้างล่างก็คือฐานตัวเนี้ยเนี่ยคูณกันอยู่สองตัวก็จะเป็นห้าคูณเจ็ดคูณกับห้าคูณเจ็ดสังเกตค่ะข้างล่าง มีห้าคูณกันกี่ตัวคะสองตัวก็จะเป็นห้ายกกำลังสองแล้วก็เจ็ดคูณกันอยู่สองตัวก็จะเป็นเจ็ดยกกำลังสองทีนี้อาจจะให้มันขึ้นมาอยู่ข้างบนเหมือนเดิมห้ายกกำลังสองก็จะขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นห้ายกกำลังลบสองคูณอยู่กับเจ็ดยกกำลังลบสองตัวนี้คูณกันต่อได้ไหมคะ ไม่ได้นะ เพราะว่าฐานมันไม่เหมือนกันมาต่อที่ข้อสามข้อสาม ห้าคูณเจ็ดยกกำลังศูนย์มีฐาน ฐานเป็นห้าคูณเจ็ดเลขชี้กำลังเป็นศูนย์ ถ้าเราจำสมบัติของ การหารเลขยกกำลังนะคะที่มีฐานเหมือนกัน อ่ะครูจะเขียนออกมาถ้าเราจำได้ฐานเหมือนกันใช่ไหมคะสมมุตินะครูสมมุติให้มันเป็นกำลังหนึ่ง หารด้วย ห้าคูณเจ็ดยกกำลังหนึ่ง ซึ่งถ้ามันหารกันอยู่ใช่ไหมคะก็จะเอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกัน เอามาลบกันแบบนี้อ่ะ มันก็จะเป็น ห้าคูณเจ็ดยกกำลังศูนย์ใช่ไหม แต่ทีนี้ถ้าเราแยก แยกตัวนี้ เป็นห้าส่วนห้า แล้วก็ตัวนี้เป็นเจ็ดส่วนเจ็ดเพราะว่ายกกำลังหนึ่งนะคะ ห้าส่วนห้าก็เหมือนห้ายกกำลัง หนึ่ง ส่วนห้ายกกำลังหนึ่งใช่ไหม คูณกับเจ็ดยกกำลังหนึ่งส่วนเจ็ดยกกำลังหนึ่ง ก็จะเป็นห้ายกกำลังหนึ่งลบหนึ่ง คูณกับเจ็ดยกกำลังหนึ่งลบหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นห้ายกกำลังศูนย์คูณกับ เจ็ดยกกำลังศูนย์ซึ่งคำตอบเหมือนกันไหมคะถ้าเราจำได้ว่าอะไรก็ตามแต่อะถ้า a ยกกำลังศูนย์จะเท่ากับหนึ่งโดยที่ a ต้องไม่เท่ากับศูนย์เนี่ยตัวนี้นะคะ ถ้าเราจำได้ คำตอบตัวนี้ก็คือเป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่งคำตอบตัวนี้ก็เป็นเท่าไหร่ หนึ่งคูณหนึ่งอ่ะก็เท่ากับหนึ่งดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนรูปใหม่นะคะก็จะเป็นตัวนี้นะตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ดูคำตอบที่เราได้ก่อน ตัวนี้คำตอบนี้ แล้วก็คำตอบนี้ค่ะมาดูกัน ค่ะทีนี้เขาบอกว่าจากการหาผลลัพธ์ของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลังข้างต้นเนี่ย ให้นักเรียนเติมค่าลงในตารางนี้ให้ถูกต้องเรามาเติมด้วยกันดีกว่า ผลลัพธ์ที่อยู่ในรูปการคูณของเลขยกกำลัง เมื่อกี้ได้เท่าไหร่คะ ห้ายกกำลังสามคูณกับเจ็ดยกกำลังสาม เลขชี้กำลังของเลขยกกำลังที่เป็นฐาน ก็คือตัวนี้นะคะ สามก็คือถามเลขชี้กำลังนั่นเอง จากผลลัพธ์อาจากผลลัพธ์เลขชี้กำลังของห้าก็คือสามเลขชี้กำลังของเจ็ดก็คือสาม ตัวนี้ที่เราทำไปเมื่อกี้ก็จะเป็นห้ายกกำลังลบสองคูณกับ เจ็ดยกกำลังลบสอง เลขชี้กำลังของตัวนี้ก็คือ ลบสอง เลขชี้กำลังของห้าจากผลลัพธ์ก็คือ ลบสอง ตัวนี้ก็เป็น ลบสองเหมือนกันของเจ็ด ตัวนี้ค่ะ ผลลัพธ์เมื่อกี้ เลขชี้กำลังของตัวนี้คือ ศูนย์ อ่า แล้วก็ของห้าก็เป็น ศูนย์ ของเจ็ดก็เป็น ศูนย์ เราสังเกตเห็นอะไรคะ สังเกตดูดีๆ อ่า สังเกตดูนะ ตัวเนี้ยเป็นยังไง ดูตัวนี้ก่อน อ่า ตัวนี้ จากที่มันอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ มันก็ยังไง ตัวนี้เหมือนกัน อยู่ข้างนอก แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย อืม ตัวนี้อยู่ข้างนอก แล้วก็เข้ามา อ่า สังเกตเห็นไหม ทีนี้เราจะมาสรุป จากที่เราทำมาเนี่ย จากตารางที่เราสังเกตเมื่อกี้นะคะ เราจะมาคาดการณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเลขชี้กำลัง ที่มีฐานอยู่ในรูปของการคูณของจำนวนสองจำนวน สมมติให้เป็น A คูณกับ B อยู่นะคะ เนี่ย A กับ B เนี่ยเป็นสองจำนวนที่คูณกันและผลลัพธ์ที่ได้อะ สมมติให้เลขชี้กำลังเป็น n ผลลัพธ์ที่ได้เป็นยังไงคะเมื่อกี้ อ่ะ ให้กลับขึ้นไปดูก่อน โอ้ มันก็จะเป็นอะไร ได้ A ยกกำลัง n คูณกับ B ยกกำลัง n นั่นเอง หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ เขียนแบบนี้ก็ได้ หรือจะเขียนแบบนี้ก็ได้ การคูณกันเราสามารถเขียนแบบติดกันก็ได้ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น A ยกกำลัง n คูณอยู่กับ B ยกกำลัง n ตัวนี้เนาะ อ่า ให้นักเรียนเนี่ยจดสรุปตัวนี้ลงไปนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพส่งเช่นเดิมค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ